สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเซอร์ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ มาเจอกันอยู่บนหลังมอเตอร์ซอนะครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจสำรวจโลกใต้น้ำนะครับ กับน้องฟิล์มนะครับ วันนี้เราก็จะเอามอเตอร์ซอไปนะครับ น้องฟิล์มก็จะขี่ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกดันนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ซอ เรียกว่ามอเตอร์ซอสีบัคนะครับสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสำรวจ บริเวณตั้งแต่ อ้อมไปทางเสาแดงนะครับ ขึ้นไปทาง เขาเรียกว่าอะไรเกาะน้ำแข็งนะครับ จะดูว่าจะไป จบสิ้นอยู่ที่ตรงไหนนะครับ อาจจะเป็นตรงบ้านน้องฟิล์มหรือว่า แถวแถวเกาะคาโน่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลงสำรวจกันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับน้องฟิล์มพร้อมยัง
พร้อมครับ
ได้ลงเลยลงน้ำเลย เดี๋ยวเราก็จะสำรวจไปทางโน้นนะครับ มาเลย เรามาดูกันว่าใต้น้ำจะมีสัตว์ dungeon เยอะหรือเปล่านะครับ เมื่อคลิปที่ผ่านๆมาก็ได้สำรวจบนบกแล้วนะว่ามีสัตว์ dungeon เกิดนะครับ ใต้ทะเลก็จะมีสัตว์ dungeon เกิดเหมือนกันนะครับ เอาน้องฟิล์มหายไปแล้ว ฟิล์ม
ไม่กล้าเข้าใกล้บ้านพี่เลย เดี๋ยวหลุด
มา
น่ากลัวมากเลยนะ
นี่ก็ปลาหลอดไฟนะปลาอะไรนะปลาซักเกอร์เหรอ
ปลาแองเลอร์หรอ
ครับวันนี้เราก็จะสำรวจดูนะว่าจะมีสัตว์น้ำเยอะหรือเปล่านะ แต่ไม่ค่อยเห็นสัตว์น้ำเลย
ผมเห็นแต่พวกฉลามนะครับตัวดัน
ฉลามยังไม่เห็นสักตัวเลย
แถวบ้านผมมี
แล้วน้องว่ายไปทางไหนแล้วน่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราตามมา
มันแบบ มันพี่ว้ามาครับ ปลาหมึกช้าปลาหมึกช้า
ทีนี้เราก็มาสำรวจท้องใต้ทะเลนะครับ ตอนนี้น้องอยู่ตรงไหน
เอาบ้านผมฝนตก อยู่ตรงใกล้ๆเกาะหินนะครับ
ทำไมตามตูดที่มาเหรอ อันนี้เจอหนึ่งตัวแล้วปลาอะไรครับเนี่ย
ผมพี่ว่ายไม่รอผมเลยอะครับ
น้องอยู่ไหนล่ะ
อยู่ตรงใกล้ๆเกาะหินนะครับ
ตรงไหนวะ
เจอฉลามดันแล้วหนึ่งตัวครับ
นี่พี่อยู่ไหนไม่รู้ใกล้ถึงเสาแดงแล้วเนี่ย
โอ้โห พี่ของพี่ว่ายเร็วเกินนะครับ
พี่ก็ค่อยๆมานะมันได้ไวนะ
แต่ปลาหมึกผมช้าครับ
ช้าได้ไง โอ้เจอเราโลมาดันแล้วนะ
นี่ผมต้องบินนกตามไปหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยพี่มาอยู่ทางเข้าบ้านใครไม่รู้เนี่ยประตูเนี่ย
สงสัยต้องมีหมึก up speed แล้วครับ
เนี่ยมีโมซาซอเทคเนี่ยโผล่วันใครไม่รู้เนี่ย
พี่อยู่ฝั่งไหนนะครับ
ใกล้ถึงเสาแดงแล้วเนี่ย
ผมก็ เกือบแล้วครับ อยู่ใกล้ๆบ้านของ
เนี่ยพี่ ถึงเกาะเสาแดงแล้วเนี่ย น้องนำไปแล้วมั้ง
เดี๋ยว เมื่อกี้พี่เราอยู่นิ่งสักครู่ครับ
เนี่ยพี่อยู่ข้างๆเสาแดงอยู่เนี่ย ไม่ค่อยเห็นสัตว์ดันเลยอะสัตว์น้ำอะไม่ค่อยมีเลย หรือว่าแมปไม่ค่อยโหลดหรือเปล่า
ผมว่าแบบน่าจะไม่ค่อยโหลดนะครับ เมื่อกี้ผมยังเห็นพี่อยู่เลยสักพักหนึ่งพี่ว้าร์ปหายไปอะครับ
ไหน
รีเกมหน่อยสิ
เนี่ยพี่เลยเสาแดงมาแล้วนะ
ผมอยู่ตรงเสาแดงครับ รอก่อนครับรอก่อน
เนี่ยอยู่ใกล้บ้านใครไม่รู้เนี่ยรั้วหินเนี่ย อ๋อบ้าน ทักเคเคใช่ไหม
รอผมด้วยครับ ผมยังไปไม่ถึงเลย
เดี๋ยวว่ายมา
รู้สึกเหมือนจะเลือกตัวผิดมา ผมควรเอานกมาบินตามไหมครับเนี่ย
ทำไมบินไวไม่ใช่เหรอ มันว่ายไวไม่ใช่เหรอ
ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะ
speed มันเท่าไหร่ล่ะ
ปลาหมึกผม343ครับ
ของพี่แค่300เอง
โอ้ ถ้าเอา speed 100มาเทียบกันตัวพี่ก็อาจจะไวกว่านะครับ
เอ้าพี่ถึงบ้านน้องแล้วอ่ะไวมากเลยนี่
โอ้ ไม่ใช่แล้วครับ พี่วับไปหรือเปล่านี่
warp ที่ไหน ขี่มอเตอร์ไซค์ warp ไม่ได้ไง ขึ้นบกตายอย่างเดียวอะ
เอาวับใต้น้ำไหมครับ
มันต้องมีตัวในน้ำอย่างเดียวอะ ตอนนี้มันถึงเกาะน้ำแข็งแล้วอะ
โอ้โหไม่ล้อผมเลย
เดี๋ยวอยู่เกาะน้ำแข็งแรกนี่รอ
รอตรงไหนครับ
เกาะน้ำแข็งแรกนี่แหละ
ตอนแรกจะทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่เกาะที่ว่ายมาจะถึงเลย จะถึงเกาะแรกเลย เอาแล้วนะครับตอนนี้น้องฟิล์มก็ตามมาทันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆว่ายไปนะว่า ดูใต้น้ำแข็งตรงนี้มันจะมีสัตว์อะไรบ้างนะครับ มาค่อยๆมาน้องฟิล์ม แสดงว่าโมซอไวกว่าปลาหมึกเหรอ
น่าจะอย่างนั้นนะครับ
ยังไงเจอฉลามใครเนี่ย ฉลามไม่คนจับไม่ใช่เหรอตัวนี้
ใช่ครับ
เผ่าอะไรอ่ะ
MK001 ครับ อันเคมในอีก2 วัน
ถ้าเจ้าของเห็นคลิปก็มาเอาฉลามกลับบ้านด้วยนะครับ มันใกล้จะกลับบ้านเก่าแล้วนะครับ unclaim ตายนะครับ สัตว์ทุกตัวในเซิร์ฟก็มีเวลา unclaim 3 วันนะครับถ้าไม่ได้รับการดูแลนะครับ บ้านก็ประมาณ 4-7 วันนะครับ เรา ค่อยๆว่ายไปไม่เห็นมีสัตว์อะไรวะ ไอ้เนสซี่อะไรก็ไม่เห็นสักตัวเลย
อาจจะอยู่ไปอีกสักหน่อยก็ได้ครับ
เหมือนทะเลร้างเลยนะตัวนี้
นี่ครับเนซี่ นี่ไงเนซี่ดันหรือธรรมดานี่
งานนี้สิมันไงมาละ
อ๋อเนสซี่ดันครับเนสซี่ดัน ตอนนี้เป็นเนสซี่ดันครับ
จับเหรอ จับบอก
ไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวผมต้องโมซ่ากับปลาหมึก
มอซอนู่นเนี่ยใกล้ๆเกาะคาโน่เนี่ย มาตามมาตามมา
โอ้ยตามไม่ทันครับตามไม่ทัน
จิ้งปลาหมึกมันว่ายไวนะ เราต้องค่อยๆว่ายไปมันไม่เห็นสัตว์เลย แถวนี้มอซอก็เกิดบ่อยนะแถวเนี้ย เมื่อก่อนพี่อยู่เกาะคาโน่ก็มาจับแถวๆนี้แหละ
ว้าว โอ้ตรงนี้มีเนสซี่ดันอีกหนึ่งตัว
นี่ชิดันตัวเมื่อกี้มันตามมานี่
ตัวเมื่อกี้ผมฆ่าทิ้งไปแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมีปลาไหลด้วย
ไป ใกล้ถึง
เอ้า ผมหลุดครับช่วยผมด้วย
หลุดได้ไง
อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็หลุด
ตายแน่ตายแน่ปลาหมึก ปลานั้นช็อตอยู่นั่นน่ะ
พี่ต้องช่วยครับ ระดับโมซ่าสีบักยังไงก็ต้องสู้ได้แน่นอนใช่ไหมครับ
ตายไปแล้ว ลองเหมือนทีเล็กเลยไอ้เนสซี่อ่ะ
ตัวเหมือนคอยาวเอ้ยไม่ใช่คอเหมือนคอยาวแต่เสียงร้องเสียงคำรามเหมือนตีเล็ก เขา ตีเล็กผสมคอยาวผสมโมซ่า
ไป นะมันช็อตน้องนั่นน่ะ ว่ายมาเลย เข้าเกมยัง
มาแล้วครับ
ไป
โอ้
วันนี้เราก็เป็นสำรวจโลกใต้น้ำนะครับ
<laughs>
มาดูทรัพยากรใต้น้ำ
โลกโลก โลก
ทางนี้ถูกไหมเนี่ย
โลกบาดาล
ถูกใช่ไหม
ครับ นี่ข้างในขวาขวานะครับขวาขวาด้านในนี่ผมเคยเจอโมซาซอครับ เคยเจอโมซาตรงนี้ นี่มีโลมาดัน
อันนี้มันอยู่แถวๆใกล้ถ้ำใช่ไหม
เช็คซิ ก็ใกล้อยู่นะครับเลยถ้ำมาหน่อยนึง เฮ้ยด้านหลังมีเนสซี่มา เรียบร้อยอ้าวไม่ใช่
ไอ โมซาซอร์นี่กัดแรง
แรง
มันก็เหมือนกีก้าใช่ไหมโมซาซอร์นี่
ก็คล้ายอยู่นะครับ
กีก้าทะเลใช่ไหม
<laughs> อีกแค่ทะเลนี่ตรงนี้มีฉลามดันครับ
แมงกะพรุนดันมีไหม
<laughs> แค่ตัวปกติมันก็เหมือนดันแล้วนะครับ
ไปว่าไป เกาะคาโน่ ถึงยังเนี่ยเกาะคาโน่เนี่ย สำรวจทรัพยากรใต้น้ำนะครับของเซิร์ฟ รู้สึกสัตว์มันเกิดเยอะเลยว่ะ
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีหอย
น่ะหอยน่ะเอาทำลูกดอก ถ้าเอาโมซอกัดนี่จะได้เยอะวะน่ะ พิษมันน่ะ
ลองดูครับลองดู
เอาอะขี้เกียจไล่มัน
<laughs>
เอาน้องไปไหนแล้ว
อยู่ใกล้ๆหอยนั่นแหละครับ
ว่ายมาแล้ว ตอนนี้คลิปยาวไปแล้วนะเกือบ20 นาทีแล้วนะ
โอ้โห ตัดนู่นเลยครับ4 ชั่วโมง
มาว่าย ตอนนี้ใกล้ถึงเกาะคาโน่ยังนี่
โอ้ยอีกยาวไกลครับ อีกครึ่งแมปนะครับกว่าจะถึงเกาะคาโน่
ใช่หรอมั่ง ดูดิ อีกนิดนึงจะถึงแล้วเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้เวลากี่โมงวะ เกมอ่ะ
ทุ่ม55
เดี๋ยวปรับเป็นเวลาเช้าก่อนจะได้เห็นชัด
เฮ้ยหมายถึงเวลาชีวิตจริงนะครับในเกมตี 4แล้วโอเค8 โมงเช้า เช้าเหลือเกิน
โอ้ ว่ายทะเลข้ามคืนเลยเหรอ
เฮ้ยมีปลาหัวหินด้วยครับไม่ดันหรือธรรมดานี่ โอ้ตัวดัน สวยจังเลย
สวยนะแถบข้างมันอะ
ใช่ครับ
นี่น้องอยู่ไหนแล้ว
กำลังว่ายมาเรื่อยๆครับ
นี่ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเจอเนสซี่แล้ว เอาเนสซี่อยากมีเรื่อง เรียบร้อย
นี่ปลาวาฬเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ประวัติตัวดันเนี่ยธรรมดาครับ
ไม่เห็นอะ
ตัวธรรมดาแค่ เลือด 4,400 เลเวล 1
ปลาวาฬนี่จับไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
มันเอาไว้ตีเอาเนื้อ
ใช่ครับ โอ้มีปลาพยูนนะครับ
ปลาพยูน
ปลาพยูนดัน ท้องเป็นสี
โลมาหน้าไอเคเหรอเรียกว่า อะไรวะ
จะว่าไปปลาพยูนนี่ผมก็ไม่เคยขี่นะครับ
ขี่ได้เหรอ
ใช่ครับ
มาถึงบ้านใครแล้วเนี่ย เอาใครเนี่ย
โชกุ
เฮ้ยทำไมเป็นt07นะฮะ มอสซอ โอ้มาถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย
โอ้ข้างในนี้มีเนสซี่แน่เลย
นั่นแหละเกาะคาโน่อะ เราบินเราว่ายไปจบคลิปที่บ้านน้องเลย ไปเลย
รถติด speed ครับรถติด speed
เราไปจบคลิปบนเกาะคาโน่ไหม อันตรายเปล่า
ลองพาโน่ก็ได้นะครับ
โอ้ย มอซอเกยตื้นว่ะ โอ้ย เป่าหิน
อยากลองขี่ปลาพยูนจังเลย
จับดิ เอาเนื้อเอาเนื้อ
มันจับได้ทั้งแบบยิงสลบแล้วก็จับแบบธรรมดาครับ
ป้อนหรือเปล่า
จับได้สองแบบ
ป้อนนี่
มันมีแบบป้อนกับแบบยิงสลบอะครับจับได้สองแบบ
น่ะคงไททันเต็มเลยไม่ได้พังทิ้งอ่ะ เอาละครับวันนี้ก็พามาสำรวจโลกใต้น้ำครับ เกือบครบแมปนะครับถ้าว่ายไปถึงบ้านน่าจะครบนะครับตอนนี้ก็คลิปมันก็ ใช้เวลายาวนานนะครับเวลาการตัดต่อมันก็จะ นานมากเลยนะครับวันนี้ก็พามาชมโลกใต้น้ำแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็พามาสำรวจโลกใต้น้ำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ